สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับไมค์จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยย้ายจากน่านไปจังหวัดเชียงใหม่กันครับเพื่อนๆที่เนี่ยเนี่ยคือบ้านระเบียงดาววิวดอยหลวงเชียงดาวครับเพื่อนๆทุกคนที่นี่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยราวๆ สองถึงสาม ชั่วโมง ทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างแคบและชันมากๆครับแต่ว่าวิวที่เพื่อนๆจะได้เห็นเนี่ยสวยงามมากๆเลยเพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยมีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งที่มาใช้ชีวิตกันอยู่ริมเขาครับซึ่งริมเขาตรงนี้เองเนี่ยจะได้เห็นมุมของดอยหลวงเชียงดาวในทิศตะวันออกครับซึ่งในช่วงที่ดวงอาทิตย์เนี่ยผ่านพ้นตัวภูเขาไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ภาพที่สวยงามมากๆและถ้าเกิดวันไหนฝนตกหรืออากาศดีเนี่ยจะมีหมอกปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านเลยเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ผมคิดว่าแค่มานั่งจิบกาแฟร้อนๆหรือชาอุ่นๆที่เนี่ยก็ฟินแล้วครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาเชียงใหม่แต่ยังไม่เคยมาเชียงดาวครั้งหน้าห้ามพลาดครับพรุ่งนี้มาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ทำท่าชมวิวหน่อย
เอย